สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอร์ by Norway อีกแล้วเด้อจ้า ผู้เก่าคนเก่า มื้อนี้สิพามาชมดง ดงผักบุ้งฝรั่งจ้า พอดีมีอ่า Fc ท่านหนึ่งเพิ่นอยากเห็นว่าใบผักบุ้งฝรั่งเป็นจังใด ก็เลยสิพามาชมจ้า สมกราบขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อทุก ๆกำลังใจที่เข้ามากดติดตามกดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสาวสกลคนไกลบ้านผู้นี้จ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ไปชมนำกันเลยมื้อนี้บ่ได้มาเก็บจ้า มาชมมาชม สิพามาเบิ่งว่า ต้นผักบุ้งฝรั่งหรือใบผักบุ้งฝรั่งเป็นจังใด ขอบคุณหลาย ๆ จ้า มาชมนำกันเลยจ้า <laughs> เต็มเบิดเลยจ้าเนี่ยนี่จ้า เป็นลำเป็นต้นเป็นกอขึ้นแล้วนี่ละจ้า นี่แหละจ้า ต้นผักบุ้งฝรั่ง ต้นน้อยมัน นี่แหละจ้าใบมันเป็นแนวนี้จ้า เพิ่นอยากเห็นว่าใบผักบุ้งฝรั่งเป็นจังใด มันสิเป็นใบจังซี่ละจ้ะ เป็นลำเป็นกอ เป็นกอขึ้นแล้วนี่ละจ้า สิบ่คือผักบุ้งบ้านเฮาเด้อบ่คือผักบุ้งไทยเลยจ้า ผักบุ้งฝรั่ง สิเป็นกอจังซี่ละจ้า สิขึ้นเป็นลำยาวแนวนี้ล่ะ ใบมันก็สิเป็นจังซี่ละจ้ะ นี่ละจ้า มันยาวแล้ว แม่นเบิดเลยจ้า อุ๊ยพาไปเบิ่งลำใหญ่ๆต้นกระเทียมก็มี <laughs> นี่จ้า เห็นบ่พี่น้อง นี่ละจ้า เพิ่นอยากเห็นว่าใบผักบุ้งฝรั่งเป็นจังใดนี่ละจ้ะ เป็นต้นเป็นลำนะนี่ล่ะ โอ้ยลำใหญ่ใหญ่ก็เลยพามาชมจ้า เป็นใบเป็นกอขึ้นแล้วนี่ละจ้า ปีนึงสิขึ้นเท่านึงจ้ะ นี่จ้ะ เป็นใบแนวนี้จ้ะ เพื่อสิเป็นใบแนวนี้ ใบผักบุ้งฝรั่ง แม่นบ่เลยนี่ เป็นป่าเลยจ้าโอ้ยเป็นกอเป็นลำขึ้นแนวนี้เลย จ้า สิสูงขนาดเลย ใบเพิ่นก็สิเป็นแนวนี้ละจ้า ลำใหญ่ๆ แม่นเบิดเลย พามาชม มี Fc ท่านหนึ่งเพิ่นอยากเห็นว่าใบเป็นจังใดอยากเห็นเป็นแนวนี้ละจ้าใบผักบุ้งฝรั่ง สมกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อทุกๆกำลังใจที่เข้ามาส่งกำลังใจให้จ้า บ่ได้มาเก็บจ้าพามาชม จ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้าไปแล้วไปแล้วจ้า พามาชม นี่